สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมก็พาพี่พี่ FC มานอนยังกระต๊อบของน้องเชนนะครับ ซึ่งพวกเรานะครับผมต้องบอกว่าพวกเรา นะครับ ไม่ได้เข้ามาที่นี่นานมากแล้วนะครับแม้กระทั่งตัวน้องเชนเองก็ไม่ค่อยได้เข้ามา แล้วก็ไม่ได้มานอนนานมากแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มากับน้องวัดนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยนะครับผม
นานแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับ
วัดครับ
ครับผม แล้วก็น้องฮันนะครับผม
สวัสดีครับฮานพาเดินครับผม
ครับก็น้องฮันเนี่ย ได้มาถ่ายคลิปกับผม คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็เป็นคลิปสบายๆ
ใช่ครับผมคลิปแรกครับ
รับบรรยากาศดีๆ บนยอดเขานะครับผม
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับว่าเราจะทำเมนูอะไรเป็นอาหาร
ใช่ครับผม
ในมื้อเย็นนี้นะครับผม
ใช่ครับ
ครับผมก็อาจจะมีน้องๆคนอื่นๆ สมทบมาทีหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าที่เนี่ยมันก็อยู่ใกล้ชุมชนนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับ
ใช่ครับ
มีเสียงรถเสียงลาแทรกเข้ามาบ้างนะครับผม ช่วงนี้ก็อากาศหนาวนะครับ แล้วก็ตอนนี้แดดก็เริ่มจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ถ้าเรามาเร็วกว่านี้ที่นี่มันจะร้อนมากนะครับ ตอนเช้าเนี่ย วิวสวยมากแล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปจัดการเรื่องที่พักที่ผ่อนเรื่องอาหารกันก่อนนะครับผมไปครับ โอ้อากาศดีเนี่ย
ใช่ครับบรรยากาศดีมาก
ต้องกวาดเตียงก่อน
ๆนี่พี่
ก็ลงไปฝั่งนู้นนะพี่
ใช่ใช่ใช่ ผมไม่ได้มานานมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวเรา ตั้งแต่
มาคณะเราเนี่ย
ตั้งแต่
ไอเต็ม
เราสองคนก็อยู่บนกระต๊อบแล้วครับ แล้วก็เราได้เคลียร์เตียงแล้วนะครับเมื่อกี้นี้
พี่พูดเล่นนะพี่พูดเล่นนะพี่พูดเล่น
มีสังกะสีปิดอยู่เพราะว่าน้องเชนปิดกันหมาขึ้นมานอนนะครับ
พี่แซวเล่นนะ อ่ะ พี่แซวเล่นไง
นี่ผมยังงงเลยป่ะ
สภาพกระต๊อบภายในนะครับก็
เห็นป่ะ
ทรุดโทรมพอสมควรนะครับ
จะได้เต็มไหม
เพราะว่ามันไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับ น้องเชนเนี่ยเข้าป่าถ่ายคลิปอยู่ในป่า
พี่ไม่เชื่อหรอกน้องฮันงง
ซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาดูแลเท่าไหร่นะครับ
ไม่ผมงงที่มัน พี่ทันมัน
มันก็เลยมี ฝุ่นจากไม้ไผ่นะครับ ที่โดนมอดกินนะครับ เราได้กวาดเก็บทำความสะอาดไป เยอะพอสมควรนะครับ ดูดิ ไม่ได้มานานจนมีไก่ป่าเนี่ยนะครับ มาไข่ในกระต๊อบแล้วนะครับ นี่หนึ่งฟองนี่ผมเจอผมนึกว่าไข่อะไรนะครับ ไข่ไก่ป่านะครับผม เพราะว่าตรงนี้อยู่ใกล้ป่านะครับนู่น ชายป่าอยู่ตรงนี้เองนะครับ ช่วงนี้ไก่ป่าจะเยอะมากนะครับ ก็ใกล้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูร้อนนะครับไก่ป่าเนี่ยเริ่มจะ ผสมพันธุ์กันแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ครับผมเดี๋ยวต่อไปเราก็จะ ก่อไฟประกอบอาหารกันนะครับผม
ไม่แน่ไม่นอนนะไก่ป่าจะมาอยู่ตรงนี้ก็เป็นไม่ได้นะท่าน
ใช่ ถ้าบินมาปุ๊บเราจับเลย
ใช่
เราจับมาเป็นดาราในกล้อง
บางทีมันอาจจะมาสร้างครอบครัวอยู่ตรงนี้ก็เป็นไม่ได้
<laughs> ครับ ดูดวงอาทิตย์นะครับก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
ที่นี่ขึ้น เราได้นำข้าวเนี่ยมาหุงแล้วนะครับซึ่งสุกแล้วหนึ่งหม้อส่วนอีกหม้อหนึ่งเนี่ยจะเป็นข้าวต้มนะครับก็จะเป็นฝีมือน้องวัดทั้งหมดเลยกับข้าวเนี่ยจะเป็นฝีมือน้องวัด ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ทานฝีมือน้องวัดเนี่ยนานมากแล้วนะครับก็เนื่องจากว่าเราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปด้วยกันนั่นแหละนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีน้องปากกานะครับน้องปากกาฟรีเดย์นะครับมา โอ้นานๆจะโผล่มาทีคนนี้
สวัสดีครับผมปากกาครับผมก็วันนี้เนี่ย
ครับผมแล้ว
มาชมวิวกับพี่หนุ่มนะครับตัว
ครับผม
ในบนยอดเขาบนห้างนะครับ
บนกระต๊อบ
บน ใช่บนกระต๊อบนะครับ
ครับผม แล้วพี่หายไปไหนมาเนี่ย
ฮะ
หายไปไหนมา
อยู่บ้านครับผมบางทีทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างครับ
อ๋อทำหรือไม่ทำ
ทำครับผม
ทำได้ส่วนใหญ่นะ <laughs> ครับผม
ทำงาน
ก็น้องปากกาก็ยังไม่พร้อมสำหรับการถ่ายคลิปนะครับยังไงก็ อย่าเพิ่งลืมน้องปากกานะครับคนนี้เป็นตัวโจ๊กของทีมเรานะครับพูดอะไรเนี่ยเขาจะพูดกลับนะครับผมอย่างเช่น เสียงอะไรอะอะไรเงี้ยอะไรเสียงอะอะไรประมาณนี้นะครับ
ก็ไม่เป็นไรครับพี่ๆครับก็เอกลักษณ์เราอยู่แล้วครับผม
ครับผมเอกลักษณ์
ครับ
ก็มันอาจจะเป็นอะไรที่จำง่ายหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับ ถ้าข้าวต้มสุกเนี่ยน้องวัดก็จะทำเมนูต่อๆไปนะครับวันนี้รู้สึกว่าเราเอาหอยมาด้วยหรือเปล่า
ไปหาฟืนให้พี่เอกกันวะ
ครับผม เราชอบกินหอยใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ชอบกินหอยไหม
น้องการชอบกินหอยไหมครับ
ชอบกินหอย
อืม
หอยที่มันใหญ่ๆหอยเด็กๆเหรอหอยเด็กๆมันก็
ชอบแบบว่าหอยเด็กๆปะ หอยอ่อนๆเออไม่อร่อย
หอยเด็กมันก็เล็กไปอะนะ
อันนี้สรุปมันหอยใช่ไหมเราพูดถึง
ใช่
this is a หอยหอยที่มันอยู่ในน้ำใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคก็
ไม่ใช่หอยไม่ใช่หอยที่มันอยู่บนบกนะ
อ๋อ
หอยที่มันอยู่ในน้ำ
หอยที่อยู่บนบกก็จะมีหอยหอมที่อยู่ในป่านั่นถึง
อืม
อื
กินได้
ใช่หอยหอมก็กินได้
ม
ใช่ใช่ใช่แพงด้วยนะโลนึง
ใช่
แพงใช่ไหม
แพงแพงมากใช่
อืม
ชอบอยู่ในป่าดิบชื้น
หายาก
แล้วไอ้หอยที่ชอบกินชอบอยู่ในป่าดิบชื้นหรือว่าชอบอยู่ในเมือง
ชอบอยู่ในเมืองมากกว่า
อยู่ในน้ำ <laughs> โอเคเอาก็อย่าหยอกกันเล่นนะครับผมก็ให้มันเป็นสีเป็นสันนะครับ
เออชอบไหมตัวแอปแซ่บอ่ะ
ผมไม่ได้หั่นจริงจัง
พอแล้วเชียว
นะครับ
ครับผม
เสร็จยังครับ
ยังเลยครับ
หอมๆเลยนะ
หอมๆเลยนะ
อืม
ยั่วๆเลยปะ
ยั่วๆเลยครับ
อืม
น้ำมันพอไหม
อืม
อืม
น่ากินใช่ไหมน้องฮัน
เขาใช้ปากกินครับท่าน
อ๋อปากกินใช่ป่ะ
ใช่เขาใช้ปากกิน
จ้ะจ้ะจ้ะ
แต่แค่ว่าหน้ามันน่ะน่ากิน
อ่า นี่น้ำปลาร้าหอมๆหน่อย
อืม
อืม อ่า อืมยั่วๆเลยจ้ะ เมื่อโอ้เรามา อะไรล่ะ
เฉลยนะไอ้ชาก็
ไปไป
ต้มมันน้ำน้อยไปหน่อย ละ เพียงไอ้นี่หน่อยใกล้ไฟไป
นี่เรามีเมนู เป็นเมนูเรียกเมนูได้นะ
อืม
ใช่ครับ
ต้มหอยนะครับ
เมนูอะไรท่านเมนูอะไรครับ
เมนูเสริมใช่ไหม
เม นูเสริมครับหอยครับหอยต้มครับผม
อ๋อ
หอยเชอรี่นะครับ นี่ครับตัวใหญ่ๆเลย มันก็จะร้อนๆนะครับเมื่อกี้เราต้มแล้วเรา เพิ่งเอาออกมา
หอยใหญ่มากเลยพี่หนุ่มชอบกินหอยไหม
ชอบครับผมชอบ
ชอบกินหอยหอยอะไรครับ
หอยทุกหอยแล้วครับผม
อ่า
<laughs> โอเคอย่าไปคิดมากนะมันเป็นการแซวกันเล่น
เดี๋ยวแซวกันเล่นนะ
ครับผม
แซวกันเล่นนะครับ
ครับผม
อืม
หอยร้อน้
โอ
ดูดิ อย่างนั้นเลย
โอ้โห
ว้าว หอยใหญ่ๆเลยอ่ะ
หอยใหญ่ๆเลยนะพี่
หอยใหญ่ๆเลย
สไลด์หอยแล้วอะ
ซอยหอยใช่ไหมท่าน
ซอย
ซอยหอย
อืม
ไม่ยิกๆนะซอยธรรมดา
อืม
ของโปร
พี่หนุ่มกินข้าวต้มปะ
ของโปรบัง
ข้าวต้มหมูพี่
ของโปรบังเลยอย่างเงี้ย
ถ่ายนะ
นะถ่ายไม่ต้องใส่ก็ได้
อืม
นี่เรากินข้าวสวยนะ
น้องหันกินข้าวต้มปะหรือว่ากินข้าวสวย
กินข้าวสวยเลย
ที่กินข้าวสวยนะ
ฮะ
นี่เขาเรียกข้าวเปล่าไม่ใช่ข้าวสวย ถ้าข้าวสวยมันจะ
อ๋อมันต้องมีนมด้วยใช่ไหม
แล้วมีนม หอยใหญ่ๆเลยใช่ไหมท่าน
อืม
อืม
อร่อย
อร่อย ข้าวปุ้นน้ำแห้งหมดแล้วอะ
เอ้ย อยู่บุรีมั้ง
นี่
เว้ยอยู่บุรีก็กูบอก
อันนี้
เปล่า
ข้าวปุ้นนะครับ
น้ำมันไม่มีแล้วพี่หนุ่ม
แต่ว่าอร่อยเหรอ
น้ำมันแห้งแล้วอะ
เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่ายท่านวัดหน่อยนะ
ครับถ่ายครับ
เป็นไงบ้างครับท่านวัด
ครับอร่อยครับ
อร่อยมากนะ
ไปเถอะ
อร่อยมากเลย
ไม่ต้องรื้อ
ไม่ต้องลือแล้วพี่หนุ่มนะ
ไม่ต้องรื้อเลย
โอ้ย
นี่ครับมีน้องแทนน้องดิด
เนี่ยมัน
มานอนด้วยนะครับ
ดู
มาถึงปุ๊บนอนเลยนะครับไม่รู้ไปโดนอะไรมา
ไม่ได้ข่าว
ส่วนคนนี้ก็ ซดน้ำแกงนะครับ คงจะเหนื่อย
อย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวตักไป
นอนนะลูกนอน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  เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งน้องวัดก็ไปผูกเปลนู่นแล้ว พร้อมที่จะเข้านอนแล้วนะครับผม
ครับผม
ครับ อากาศเนี่ยหนาวมากนะครับ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเนี่ย เราได้มานั่งผิงไฟได้สักพักหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนบนเตียงฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมีน้องแทน นะครับ กับน้องดิดมานอนเป็นเพื่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หลับไปแล้วนะครับผม เสียงซดน้ำแกงนี่ดังลั่นทุ่งเลยนะครับ <laughs> บอกเลยว่าคืนนี้นะครับ อากาศหนาวมากนะครับ ผมเนี่ยใส่เสื้อ3ชั้นเลยนะครับ ยังเอาไม่อยู่เลยนะครับผม
ผมใส่10 ชั้นยังเอาไม่อยู่
ส่วนน้องปากกาก็ไม่ไหวนะครับ ลงไปนอนที่ บ้านน้องแทนแล้วนะครับผม เพราะว่าอากาศหนาวนะครับ
ใช่หนาวมากเลยนะ
หนาวมากๆเลยครับผม นี่ก็จะเป็นกองไฟของเรานะครับ นี่ที่เราเอาไว้นั่งผิง คลายหนาวนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราก็จะ เข้านอนแล้วนะครับผม ก็ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับราตรีสวัสดิ์ครับ
บ๊ายบายครั บ
เรามีอารมณ์แล้วก็ปลดปล่อยอารมณ์นะ ผมพูดเล่นนะท่านนะ
หนาวยิ่งคืนนี้ มันดอกหลงดูแค่ว่าถือยังไงอ่ะ
มันจะฝาหม้อพี่
ได้ป่าหม้อ
หน้าฝาหม้อเลยกันละ
ป่าหม้อนะ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับผม ตอนนี้ก็สายมากๆแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เราตื่นขึ้นมา เราก็ได้นั่งผิงไฟพักใหญ่ ๆ เลยนะครับผมบรรยากาศยามเช้าเนี่ยดีมากๆนะครับ ส่วนเมื่อคืนนะครับ หนาวมากนะครับ หนาวถึงกับน้องวัดเนี่ยต้องมานอนตรงนี้เลยนะครับ ส่วนน้องๆคนอื่นๆที่มากันหลายคนเขาก็กลับไปนอนที่บ้านนะครับ เพราะว่าอากาศหนาว แล้วก็ผ้าห่มไม่พอนะครับ ลำพังแค่ผ้าห่มที่มีอยู่เนี่ยมันไม่พอแน่นอนครับเพราะว่าอากาศหนาวมากนะครับ เมื่อคืนผมใส่เสื้อหนาว2ชั้นในเงาไม่ค่อยอยู่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็คลิปนี้เป็นแค่คลิปที่พาพี่ๆ FC มาชมบรรยากาศยามเช้ายามเย็นนะครับ แล้วก็กลางคืนบนกระต๊อบหลังนี้ในช่วงฤดูหนาวนะครับผมก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้น้องฮันน้องวัดด้วยนะครับผมแล้วก็น้องพกาด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้น้องๆทุก ๆ คนด้วยนะครับผม บ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ
บ๊ายบายครับ